สวัสดีสวีดามิตรรักแฟนสล็อตทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเจอกับอาซอนิ้วทองคำอีกเช่นเคยนะทุกคน วันนี้อาซอพามาเจอกันในเกมกินเลนนะฮะ เออ อาซอมาพร้อมกับทุน สี่ร้อย บาทนะ อาซอขอเริ่มที่ bet สิบ บาทนะ เออมาเลยครับ bet สิบฮะ ขอสิบหมุนนะ เออ มาต่อทุนให้อาซอหน่อยนะ มาต่อทุน เอ้ย มาฮะ เออไหลมาฮะ เอ้ย มาดิครับ มาดิครับ อุ้ย มาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนประกาศแตกไหมเฮ้ย เอาดิถุงแตกฮะ เฮ้ย ประกาศมา อุ้ยเก้าร้อยหกสิบเฮ้ย เอาดิ เฮ้ย ไหลโคตรเอาเรื่องทุกคน เฮ้ย ไหลโคตรเอาเรื่องฮะ จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต เท่าไหร่ เอ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทฮะ เฮ้ย เอาเรื่องทุกคน ไหลโคตรปัง เออ วายเข้าอีกแล้วฮะ เสร็จดิ เออ วายเข้าอีกแล้วฮะ เฮ้ย เอาดิ เฮ้ย มันจะปังไปแล้วฮะ วายเข้าต่อ ยังไง อุ้ย คิวแตก เออ เฮ้ย อุ้ย มาดิ วายเข้าต่อฮะทุกคน เอ้ย อุ้ย มาดิครับ ห้าสิบแปดบาท เฮ้ยเฮ้ย วายเข้าอีกฮะ อุ้ย ปากกาแตกทุกคน เฮ้ย ปากกาแตก จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต เฮ้ย เฮ้ย ลุ้นก่อน ลุ้นฮะ จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต เอ้ย เฮ้ย สองพันสองร้อยแปดสิบสี่บาทนะ เออ อีกห้าหมุน มาดิครับ ถุงทองถุงทอง เอ้ย อุ้ย เป็นคิวฮะ อุ้ย วายเข้าเสร็จดิครับ เฮ้ย ถุงแตกอะทุกคน เอ้ย มาฮะ เออ วายเข้า เฮ้ย เอ้ย มาครับ อุ้ย ขอบคุณครับ วายเข้าทุกคน เฮ้ย วายเข้าโคตรดี วายเข้าโคตรดี เออ ไหลเข้า free spin หรือเปล่าทุกคน เออ มาลุ้นอะ free spin มาหรือเปล่า เฮ้ย เอ้ย อุ้ย ยังมา ยังไม่มา จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต เอ้ย หนึ่งพันสิบสามบาทฮะ เอ้ย ขาดอีกตัวเดียวเอง เออ ไหลเคมาฮะ เอ้ย อุ้ย ดูดิ ไหลโคตรดี เฮ้ย อุ้ย มาดิ วายเข้า เสร็จดิครับ เสร็จดิครับ อุ้ย มาดิฮะ เฮ้ย วายเข้าสองแถว อุ้ย ทุกคน เฮ้ย วายเกือบเต็มกระดาน วายครึ่งหน้า วายครึ่งหน้ากระดานนะ จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโตเท่าไหร่ เฮ้ย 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 จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต เอ้ย หนึ่งพันสองร้อยบาทนะทุกคน เออ มาดิ เออ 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาฮะ มาฮะ มาฮะ เอ้ย อีกอันเดียวขาดอีกอันเดียวฮะ เฮ้ย เอาดีๆ เอาดีๆ เฮ้ย เอ้ย มาฮะ ยังไม่มาทุกคน เออ scatter ยังไม่เข้าฮะ เฮ้ย เคแตก เออ ไหลมาฮะ ชอบ ชอบ อุ้ย มาดิ เฮ้ย ทุกคนกิเลนไหลโคตรดี เนี่ยดูดิ วายมาอีกแล้วฮะ อุ้ย วายมาสองตัว เสร็จดิครับ อุ้ย ประกาศ อุ้ย เก้าร้อยหกสิบ เฮ้ย วายเข้าอีกแล้ว วายเข้าต่อเนื่องอะทุกคน เฮ้ย จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโตอีกเท่าไหร่ฮะ เฮ้ย อาซอเหงื่อแตกเหงื่อแตกแล้วฮะ จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต เอ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทฮะ เออ อาซอลองไป bet น้อยให้ดูฮะ เล่นเป็นแนวทางฮะ เพราะตอนนี้อาซอได้กำไรนะทุกคน เออ อาซอได้กำไรแล้วนะ เออ มาเล่นเป็นแนวทาง bet น้อยให้ดูฮะ bet สอง มาฮะ เออ เรามาดูนะ ถ้าเราเล่น bet สองมันจะปังไหม อุ้ย วายเข้าเสร็จ เฮ้ย ทุกคน วายเข้าทุก ทุก bet นะฮะ ดูดิ เฮ้ย ไหลเข้าวายโคตรเก่งทุกคนเอ้ยเอ้ยเอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เออ อุ้ย หนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาท เฮ้ย จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต bet bet สองก็มีนะทุกคน เออระ bet bet สองรางวัลก้อนโต เอ้ย ลิ้นรัวลิ้นพันไปหมดแล้วฮะ อุ้ย สองร้อยห้าบาทฮะ เฮ้ย โคตรปัง เออ มาครับ เฮ้ย เอ้ย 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 อย่างเงียบเหงาเด้อ bet สอง เอ้ย มาฮะ ผักกาดแตก เออ อุ้ย มาวายเข้า ทุกคน วายเข้าโคตรเก่ง ดูดิ อุ้ย มาฮะ วายสองแถว เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย วายเข้าโคตรเก่ง สามร้อยเจ็ดสิบสองบาท อุ้ย เจเกือบแตกนะทุกคน เฮ้ย bet สองบาท เฮ้ย ไหลโคตรดีฮะ เรามารอลุ้นจังหวะนี้รางวัลก้อนโตเท่าไหร่เอ่ย เอ้ย สี่ร้อยสองบาทฮะ เฮ้ย bet สองก็เอาเรื่องอะทุกคน เออ มาดิ มาดิ เออ อุ้ย มาฮะ วายเข้าสองตัว เฮ้ย อุ้ย มาฮะ เสร็จ เสร็จผักกาด อุ้ย เฮ้ย วายเข้าเก่งมาก มาฮะ อุ้ย ขอบคุณครับพี่กิเลน ขอบคุณครับ เฮ้ย จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโตอีก เอ้ย สองร้อยหกบาท ขอบคุณพี่กิเลนนะฮะ เออ มาช่วยชีวิตอาซองอะทุกคน เฮ้ย เออ มา เออ มา อุ้ย เนี่ย อุ้ย ถุงแตก อุ้ย ทุกคน เอ้ย เฮ้ย ผักกาดต่อ เฮ้ย เอาดีๆ เฮ้ย bet สองบาท เงินรางวัลก้อนโต เฮ้ย bet สองบาท เอ้ย ตองสี่อะทุกคน เออ bet สองบาทฮะ ตองสี่ ยังไงฮะ เออ ขออีกสักตาไป bet สอง เออ มา ตาสุดท้ายขอไหลสวยๆนะ เออ มา อุ้ยทุกคน ไหลสวยๆดีตาสุดท้าย อุ้ย สองร้อยสี่สิบหกบาท มาดิครับ เออ มาดิครับ อุ้ย มาดิครับ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโตอีก อุ้ย สองร้อยสี่สิบเก้าบาทฮะ จังหวะนี้ซอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันที่ หนึ่งหกแปด สล็อต วี ไอ พี ไนท์เต้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อาซอนะ บ๊ายบาย